กูเลยได้สั่งอะไรมาป่ะเนี่ย
สั่งพี่สั่ง
เดี๋ยวบอกสั่งพวกนะ
พั่วเพราะเราไม่มีของป้องกัน
มาละมาละ
พึ่งพึ่ง
เฮ้ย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 พึ่ง
เอา
อ่ะ จะเก็บไหมอนาคตพึ่งอ่ะ
เก็บขากลับไงพี่
<laughs> ร่ำรวยอะ
แต่ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยหรือว่าตาย
ผมทิ้งพวกไว้นะ พี่ร่ำรวยอยู่พี่ แล้วพี่บูมหายไปไหนเนี่ย
เข้าไปข้างในแล้วมั้งพี่บูมอ่ะ
บูม
ฮะ
ตันไม่ต้องมา ตันแล้วตันแล้ว
อ่า
ทางใหม่ทางใหม่ว่ะ
ไหมมันใหม่ยังไงพี่
เฮ้ยมันแบบใหม่ว่ะตรงเนี้ย
อ๋อ
บอกอัปเดต
เออ
Factory มาเว้ย
แม่งหลงกว่าเดิมอีกมั้ยนะ
หนักกว่าเดิมไหมตอนเนี้ย
ไม่มันวนกันวนมาที่เดิม
ไม่มีของ
เฮ้ยนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้มีทาง อยู่ไหนกันน่ะ
ทางไหนวะพี่
นี่ตามเสียงมาดิ
มาแล้วพี่
ฮัลโหล
ตรงนี้มีปืนนะ
ฮัลโหล ฮะปืนด้วยเหรอ
ซ้ายนี้มีปืนซ้ายนี้มีปืน
อ๋อป้อมปืน อุ้ยอุ้ย
ในนั้นน่ะระวังนะมันเล็งอยู่นะ
<coughs> เอ้ยละครั้ง
ทางตันด้วยเฮียทางปืนน่ะไม่มีเฮียเลย
พี่ซุงขึ้นไปดูข้างบนห้องบนนั้นนะพี่เดี๋ยวพี่บอกพี่บุ๊คเอ้ยพี่ซุงไปดูพี่บูมตามผมมา
เฮ้ย
แทนมันวิ่งไปทางนั้นแล้วนะ
อ๋องั้นผมไปกับแทนพี่มีอะไรปะตรงเนี้ย
ยังไม่ได้เข้าไปดู
เรื่องอะไรวะเนี่ย
เอ้ยนี่มันห้องไอ้นี่ปะ อ๋อไม่ใช่เอ้ยมีของ โอ้ของหนัก
โอ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยโอ้
เออมันมีของหนักอยู่ในนี้พี่ ไปกลับ
พี่สูงหายไปแล้ว
พี่ซุงอยู่นี่
อยู่นี่
อ๋อ
ไม่มีอะไรเลยตรงนู้นน่ะ
โอเคพี่มันก็ เดินกลับ
กลับได้เลยนะ ทางนี้เราไปหรือยัง
กลับทางนี้พี่ทางนู้นตัน
ไม่ตันไอ้เหี้ย
เฮ้ย ชิบหาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้
พวก
พวกอยู่
ฟาด
ตรงขา โอ้ยชิบหายแล้วเกือบตาย
ตีมันให้ตายตีมันให้ตาย
จะไปไหน
โดน ตบไปทีนึง
เอ้ยวิ่งหนี
โอเค
ไป
โดนแถมไปอีกทีนึง
พี่บูมเก็บนี่เลยให้ถือแทนมันต้องมีคนถือพลั่วพี่ผมว่าไป แทนน้ำแทนถือพลั่วแล้วก็ถือนี่ไปด้วย
นี่
นะถึงก็ถือไฟฉายอะเหรอ
ไฟฉายอ่ะ เออถือพวกไฟฉายแล้วพวกพี่แขนเต็ม
โอเคโอเค
อ๋อทางออกเจอแล้วเมื่อกี้แบบว่าพี่นึกว่าพี่จะตายแล้วดีนะแบบว่า ของแม่งตก
เฮ้ยของใหญ่เยอะมากเอาหยิบอีกอันนึงดิเนี่ยโคราชเนี่ย
ไปเลยเหรอ
เอาไปเก็บก่อนก็ได้
เอามาหยิบได้ละ
มันโดดไปได้เพราะว่าผมจะตายว่าเลือดน้อยอ่ะ
ได้ไม่ลดเลย
ไม่เสียไม่เสีย
แล้วเก็บพึ่งยังไงดีพี่
นี่พึ่งไงเดี๋ยวผมเก็บเองก็ได้พี่ ผมเลือดเต็มอยู่
ต้องมีคนล่อ
ปัญหาไม่ใช่คนเก็บปัญหาอยู่ที่คนล่อดิ
<laughs> ไอเดี๋ยวผมล่อเองพี่
วิธีล่อเต็มประสิทธิภาพคือแบบต้องให้มันตีนิดนึงเว้ยนะฮะรู้ปะ
แล้ว
อันนี้เรื่องจริงนะแบบไม่ได้พูดเล่นนะแบบถ้าเราวิ่งหนีออกไปเร็วเกินไปมันจะกลับมาที่หลังมันไงเราต้องล่อแบบว่าไกลชิดมันนิดนึงอะ
อ๋อได้
แต่มันไม่ตายหรอกโดนทีเดียวรีบวิ่งออกมา
เก็บของก่อน
เดี๋ยวมารออยู่ตรงนี้
โอเค ผมพร้อมวิ่งแล้ว
ต้องส่งไม้ผัดล่อสองคน
เดี๋ยวผมจะล่อแล้ววิ่งกลับเข้าไปใน factory นะ วิ่งไปทางนู้นอะทาง factory อะพี่
งั้
เออแค่ถึง
ที่เราไปอีกทางหนึ่ง
นคนเก็บอะต้องมายืนมุมนี้มุมพี่นี่ข้างบนนี่
คูเวเก็บไป
ใช่ใช่
โอ้พี่ผมจะรอดปะวะต้องให้คนที่เลือดเต็มๆเก็บอะ
พี่ซุง หลบหน่อยพี่
พี่ซุงก็พี่บูมาเก็บพี่ผมไม่ไหวผมตายแน่
อ่า งั้นแทนไปเลย
เอาไงพร้อมนะ
แทนจะรอดหรอเออ
เดี๋ยวไปรอที่ เรือ มาเลยพี่บูมพี่ซุง แทน ขึ้นมาอยู่บนไอเนี่ยแค่ข้างหลังพอไม่ต้องเข้ามา
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
กดเลยกดเลยกดเลย
เลยไปเลยกดเลย
กดเลยกดเลย
นี่แทนโดนช็อตอยู่ปะเนี่ย
เงียบไปแล้วอ่ะ
แทนมัน พี่ว่าแทนรอดป่ะพี่
เงียบไปแล้ว
ดูดิ ดูชีพจรดิ
อ๋อ
โอ้ผมได้ยินเสียงไฟช็อตต่อ แป๊บเดียว
พี่กดช้าไปอ่ะพี่
ได้ยินเสียงร้องเลยนะ
พี่กดช้าไปอ่ะพี่
คืออะไร
ไม่เป็นไรเสียสละของแทนมันคุ้มอยู่แทน
แล้วแทนเสียอะไรไปวะแทนถืออะไรอยู่วะ
ไม่เสียไม่เสีย
ไม่มีไม่เสียอะไรพี่เก็บ
โอเค
ไม่เสีย
ของหมดแล้ว